เอาค่ะท่านผู้ชม โอ้ยตั้งท่าก็สิได้เนาะ กล้องก็เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างอยู่ จักเป็นอีหยัง ดอดไอเองเพชรพารวย โทรมาหามื้อเช้านี้เพชรพารวยมาหาแต่เช้าขึ้นไปบ่หินแผง เลขหินแผงเด้อค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมละแวกนี้คงสิรู้จักดี ว่าหินแผงอยู่ไสวัดหินแผงเนาะค่ะ ตำบลบ้านเฮาหรืออำเภอบ้านเฮาก็น่าสิรู้จัก อันเลขเพิ่นน่ะถูกตรงๆบ่ว่าสองตัวสามตัวบวงสรวงเที่ยใดถูกเที่ยนั้นถูกเบิดคู่หน้าตาคนที่ไปถูกทุกปี แต่ว่าคันเลขเพิ่นเว้ามาหรือว่าเลขเพิ่นนี่แต่ว่าปกติเพิ่นบ่ให้เลขเด้ เพิ่นบ่ให้อันนี้เพิ่นประกาศใส่เครื่องไว้เลยค่ะ ประกาศใส่เครื่องไว้เลยฟังนำกัน เอาเข้ามาแล้วไปฟัง อันเพชรพารวยโทรมาบอก J Dang J Dang บอกว่าไปโลดบ่ไปนำดอกเลขเพิ่นเข้าคู่ปีมึงไปเด้อไปแล้วโทรลงมาสิซื้อนำก็เลยว่าจั่งซี้ ขึ้นไป เพราะว่า J Dang ก็บ่ได้ใครไปไสไปก็เสียเวลาเมื่อยเนาะบัดนี้ เพชรพารวยก็เลยไปเพิ่นโทรแล้วโทรมาบอกเมื่อกี้นี่ก็เลยฟ้าวลงคลิปฟ้าวไปซื้อให้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งเลขแล้วก็กดแชร์ให้แน่กดติดตามให้แน่เนาะค่ะกดแชร์ทางเข้าทางไป Messenger หรือทาง LINE ก็ได้เนาะค่ะให้หมู่พวกเพื่อนฝูงเบิ่งจะได้เบิ่งตัวเลขนำกันไปฟังนำกันบ่ถึง10นาทีก็ปล่อยคลิปค่ะในณตรงนี้นะคะเนาะ ผู้ใดซื้อขอให้ท่านเอา ไปขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปนำกันค่ะมื้อนี้เนาะขอให้สมหวังทุกคนทุกท่านซื้อตัวใดให้ออกตัวนั้นเนาะมักตัวใดให้ออกตัวนั้นเนาะ J Dang ก็มักอยู่ที่03ค่ะนักที่130นักที่103ค่ะ73ก็ซื้อไว้แล้ว71 17 71ก็ซื้อไว้ข้างล่างยังบ่ทันซื้อบนอาจจะไปเข้าขึ้นบนแน่เนาะ เอาท่านผู้ชม ลาไปก่อน ลาในตอนนี้ล่ะไปฟังแล้วก็จบคลิปเลยเพื่อบ่ให้เสียเวลา สั่งซื้อครีมมาได้ลดคือเก่าลดโปร 1,300 เอาขึ้นหน้าจอให้ก็แล้วกันค่ะว่างใด
มันได้เพิ่นนั่นปู่เพิ่นบอกกันสักอัน37กับ17
37กับ17ติ
เออปู่เพิ่นประกาศใส่ไม้เลย
บอกป๊าดคือได้จังแท้เหรอ
จังจังแล้วคนตั้งหลายคนตั้งหลาย
ประกาศ ป๊าดงวดก่อนเพิ่นก็ถูกมันบ่
งวดไว้เพิ่นบวงสรวงอันนี้ปีละเที่ยนึงได้รับปีกายกัน
แม่น 37กับ17ติ
เพิ่นประกาศใส่ไม้เพิ่นเว้าเลยได้ล่ะปู่เจ้าอาวาส
บัดขันน้ำมนต์เด้
เรียกขันน้ำมนต์มันเบิ่งบ่ออกหลายตัวทายมาแล้วก่อนเพิ่นสิสิ น้ำมนต์ทายก่อนหมู่เลย
เอาตัวเพิ่นบอกนี่แหละมันถูกแล้ว
เอาตัวเพิ่นบอกเลขขันน้ำมนต์เบิ่งแล้วเบิ่งบ่ออก
37 กับ 17 ติ
เออข่อยกำลังสิกลับแม่ป้า
จังซี่ ซื้อไว้แน่มึงน่ะ
จังมาเบิ่งอีกเนี่ย
ซื้อไว้แน่มึงซื้อไว้แน่มึงเปิดดวงเจ้าของไว้3773บนให้ซื้อหลาย71ให้ซื้อล่างหลาย
ฮะ ไปซื้อน้ำสร้างคมไว้ละ20ตัวอันเลขสร้างคมฝัน
อ๋อ
กับเลขอันที่ว่าอันเลขลับวงในของบักดอนนั่น มันมา537ก็ซื้อไว้เรามื้อเช้านี่20ตัว
67 เออแม่นอยู่ แต่ว่าให้หนักบน37ให้หนักบน71ให้หนักล่าง ซื้อเพิ่มอีกโลด
โอ้ย 71 พัน71พันได้ซื้อจักบาท
เออซื้อไว้แน่แต่ว่าให้หนักล่าง
เพ ราะว่ามันได้เพราะว่ายายเขียนเราให้70มื้อเช้าเลยบ่เอา
71นี่ซื้อไว้ตัวโดนเลยเด้ แต่ว่าของกูบ่ได้ขึ้นบน
โอ้ยก็ได้เจ็ดโอ้ยก็ได้เต็มแล้วมันซื้อไว้แตะโดนมื้อเช้านี่มันได้70จำยายเขียน7 1771
73กูก็ซื้อไว้แล้วแล้วที่ดอนล่าให้มากก็เลยซื้อ นะ 573
นั่น ล่ะที่แรกบ่ซื้อดอกได้ยินนั่น ว่าเลขวงในของบักดอนก็มาตัวเดียวกับเลขฝันกัน สร้างคมกับฝัน ก็ว่าอัน เลขออกแล้วอัน537ว่าซั่น มันคือบ่ตรงกันกับของดอลลาร์แต่ว่าซั่น
73กำลังดังดังหลายคือกันนี่73จะมาจากไสแต่ว่าที่แน่ๆเลขมันมา3อยู่แล้วมันบ่ล่ะช่องของกูนะ
เช็ค เลยเลขมา3ล่ะ
ช่องของกูมันแต่มา3ของเขาเจ้าโอ้ย
โอ้ย เจ้ามาเบิ่ง กระสูตรของข่อยข่อยเฮ็ดย้อนหลัง10งวดบ่หลุดจักงวด2ตัวมาตัว
ตัวใดงวดนี้
3 3กับ4งวดนี่งวดก่อนมันได้8กับ9มันก็มา9บ่เคยหลุดเลยข่อยเฮ็ดย้อนเบิ่งนี่โอ้ยแม่นคัก
กับเลขเขาเจ้าให้มาให้กับกูมา6ตัวพุ่นเด้
โอ้
135 135594 135584เออตัวร่องมัน84ตัวนั้น94แต่ว่าเขาเจ้าว่า94มันดับบน แต่ว่าเลขเขาเจ้าถูกมาเรื่อยๆก็ลองซื้อเบิ่งแนะนำเขาเจ้าซื่อๆเขาเจ้าเคยถูกดูว่าซั่นเด้ เอาแค่นี้ล่ะตรวจสำรวจเบิ่งก่อน ว่าสิ
เดี๋ยวจังไปเดี๋ยวจังให้เบิ่งขันน้ำมนต์อันกลับฮอดบ้านหนองกรุงแล้ว
เออบ่เป็นหยัง เออ
เอาตัวเพิ่นประกาศนี่นะ
เอาโทรเพิ่นประกาศโลด โอเค
แม่น
37 37กับ17บ่หรือ71เอา ท่านผู้ชม71หรือ37ก็เอาไปนำกันเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะรีบๆเร็วไวได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ